ครับ ซอยร้อยลาดพร้าวร้อยสิบสองครับจะไป กับข้าวนะครับ จอดรถไว้เซเว่นแล้วก็เดิน ไม่ไกลนะครับ เดินไปเลี้ยวขวาก็จะเป็น อาหารอีสานอาหารตามสั่ง ตรงนี้จะมีอู่ด้วยนะครับ มีร้าน เมทาโกรช็อป ขาย เนื้อ เนื้อไก่เนื้อปลานั่นสิ เมทาโกรช็อป นี้ นี้จะเป็นอู่อู่เคลือบสีฟิล์มแก้วสังเคราะห์ รถจิ๊บสวย ซูซูกินะครับ รถเล็ก ร้านซ่อมจักรยานยนต์ สองเท่านี่ก็ซ่อมจักรยานยนต์ ขายของยี่สิบบาท นี่จะเป็นเซเว่นอาหารตามสั่ง มีร้านทองเยาวราชด้วยครับกรุงเทพ ทองเยาวราช เอ่อไปซื้ออาหารอีสานแล้วก็กลับมาซื้อกระดาษทิชชู่ร้านนี้ มีค่ายี่สิบบาท นี่เป็นร้านเปิดใหม่นะ เออร้านอาหารอีสานนะครับสิ โอเค มีมินิมินิบิ๊กซีด้วยนะครับ ขนม มีผลไม้ทุเรียน โอเค